สองตรงนี้โอ้โหสวยสวย เราเดินมาจะเห็นว่าภาพมันสวยมาก
สวัสดีค่ะ วันนี้ครูพี่ต๋อย nanta story จะพาเพื่อนๆมาเที่ยว หัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะคะ และนี่ค่ะจุดแรกเลยนะคะ ที่เป็นที่โดดเด่นและเป็นเอกลักษณ์ของหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์คือสถานีรถไฟหัวหินที่สวยที่สุด ในประเทศไทย ลักษณะของสถานีรถไฟก็มีเอกลักษณ์คือ ทาสีไม้สีแดงและเหลืองตัดกันอย่างสวยงาม แล้วก็จะเห็นโครงสร้างของสถานีรถไฟเสียดายนะคะ วันที่ไปเนี่ย ไม่มีรถไฟผ่านมาสักขบวนเดียวเลยค่ะ สถานีก็มีอ่างล้างมือเก๋ๆนะคะ น่ารักลองไปชมนะคะ และที่น่าสนใจที่สุดคือที่สถานีรถไฟ หัวหินจะมีพระพราพระมงกุฎเกล้านะคะ เป็นพระพราจตุรมุข ซึ่งเป็นพระพราที่รัชกาลที่ 6 เสด็จทอดพระเนตรกองเสือป่านะคะ เมื่อก่อนอยู่ที่พระราชวังสนามจันทร์ค่ะ ตอนนี้การรถไฟก็รื้อถอนและนำมาไว้ที่นี่ค่ะ มาหัวหินแล้วก็อย่าลืมมาที่อุทยานราชภักดิ์นะคะ เป็นอุทยานที่สร้างขึ้นด้วยความจงรักภักดีต่อพระมหากษัตริย์ เพื่อเทิดทูนและประกาศเกียรติคุณของพระมหากษัตริย์ชาติไทยค่ะ สำหรับอุทยานราชภักดิ์นี้นะคะ ผู้สร้างก็ เป็นพื้นที่ของกองทัพบกอยู่ที่อำเภอหัวหิน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ทั้งหมดก็มีพื้นที่ 222 ไร่ ซึ่งในอุทยานราชภักดิ์นี่จะประกอบไปด้วยพื้นที่หลักๆ คือ 1 บริเวณที่เป็นพระบรมราชานุสาวรีย์ และ 2 ลานอเนกประสงค์ ซึ่งมีเนื้อที่ 91 ไร่สำหรับทำพิธีสำคัญของกองทัพ และ 3 อาคารพิพิธภัณฑ์ห้องจัดแสดงนิทรรศการประวัติศาสตร์นะคะ และก็วันนี้เราได้ นำพวงมาลัยมากราบไหว้ พระมหากษัตริย์ที่ทรงก่อร่างสร้างแผ่นดินไทยนะคะ มีทั้งหมด 7 พระองค์ ได้แก่ 1. พ่อขุนรามคำแหงมหาราช 2. สมเด็จพระนเรศวรมหาราช 3. สมเด็จพระนารายณ์มหาราช 4. สมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรี 5. พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลก 6. พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว และ 7 พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าค่ะ ค่ะทั้งหมดนะคะจะเป็นรูปหล่อสำริดขนาด 13.9 เมตร อยู่กลางแจ้งและก็ด้านหลังเป็นภูเขานะคะ เมื่อเราเดินเข้าไปใกล้ๆเนี่ยเราจะรู้สึกว่าขนลุก เพราะว่าผืนแผ่นดินไทยที่มีอยู่ได้ทุกวันนี้ เพราะ มหากษัตริย์ของเราเป็นผู้ก่อร่างสร้างแผ่นดินเลยนะคะ ซึ่งเรียกได้ว่า 7 แผ่นดิน 7 พระราชปณิธานและ 7 สืบสานสร้างชาติไทยให้ยิ่งใหญ่นิรันดร์กาลค่ะ บริเวณรอบๆอุทยานราชภักดิ์ก็จะเต็มไปด้วยต้นใบลานนะคะ พื้นที่กว้างขวางใหญ่โตจนต้องมีรถสำหรับนำผู้ ที่จะมาท่องเที่ยวเข้าไปชมนะคะ ก็แสดงให้เห็นถึงความอลังการและก็ความจงรักภักดี เพราะฉะนั้นเวลาเราเข้าไปแล้วเนี่ยสิ่งหนึ่งที่เรา ตระหนักได้คือเรามีชาติไทยได้เนื่องจากพระมหากษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่ พระองค์ก่อนได้สร้างชาติไทยไว้นะคะ หลังจากเราได้ชมอุทยานประวัติศาสตร์แล้ว ก็ได้เวลาหิวที่หัวหินจะมีร้านกาแฟสวยๆหลายๆร้าน ให้เราได้ดื่มด่ำกับกาแฟและดื่มด่ำกับความงดงามของร้านกาแฟค่ะ อันนี้เป็นร้านกาแฟที่อยู่ใกล้ๆกับสวนสนประดิพัทธ์นะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปชมสวนสนประดิพัทธ์ก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวแห่งหนึ่งของ หัวหินค่ะ และจุดที่ 3 เราก็มาที่สวนสนประดิพัทธ์นะคะ ได้ชมทะเล ที่ชายหาด บรรยากาศสดชื่น ผู้คนยังไม่มากมายเนื่องจากสถานการณ์ของโรคระบาด แล้วก็เป็นวันธรรมดานะคะ นักท่องเที่ยวก็ยังไม่เยอะมาก แล้วก็ในที่นี้เราก็จะเห็นว่าทะเล กว้างขวางท้องฟ้าสวย และก็เหมาะสำหรับการพักผ่อนหย่อนใจในวันหยุดหรือวันธรรมดา หรืออยากจะหาที่สงบ นิ่งก็มาที่ทะเลหัวหินได้ค่ะ
ก็ไม่รู้หรอก แต่ผมหาวิธีได้
ค่ะ แล้วนี่เราก็พบ ปลาหมึกย่างค่ะซึ่งหาไม่ได้แล้วนะคะ
เรียกว่าไฟของเรา เรา
ไม่ค่อยได้เห็นแล้วเมื่อก่อนเราจะเจอตามงานวัด
นึกว่าจะมาไป นั่ง
มากมายแล้วเราก็ได้เห็นปลาหมึกย่างไฟ
ศาสตร์ช่าง
ร้อนๆกลิ่นหอมน่ารับประทาน
ไฟ มันเราตลอดมา
แล้วก็คนขายนี่ได้ข่าวว่าเคยเป็นอดีตดารานะคะ
หลายปีแล้ว ว่า
ขายมัน
เขาก็ให้ถ่ายป้ายที่เขาติดไว้กับรถด้วย
ครับ
ว่าเขาเป็นนายปอ
แล้วจะลง
ซึ่งอดีตเคยเป็นนักแสดง ตอนนี้ก็มาประกอบอาชีพขายปลาหมึก ที่อร่อยๆอยู่ที่ชายหาด สวนสนประดิพัทธ์ค่ะ
ถ่ายตั้งพศ31
หมดเลยตรงนี้เลย
ใช่ไง
อืม
ถ่ายข้างบนด้วย
อ่า
ถ่ายรูปข้างบนด้วยเวลาถ่ายอ่ะ
ได้ค่ะได้ค่ะ ดูไปลง YouTube ในปอมีเรื่อง
เพจย้อนเวลาในปอ
อืม
สมัยเป็นหนุ่มไง
เหรอ
พี่ผมเอง
เหรอ ตอนเนี้ย
ถ้ามาหัวหินเราก็ไม่ควรจะพลาดนะคะ ที่บริเวณ เชิงเขาเขาตะเกียบนะคะ มีตลาดทะเลสดค่ะ มาที่นี่ทั้งทีเราก็ต้องกินอาหารทะเลค่ะ เรามาเดินชมอาหารทะเลเราวันนี้เราจะ กินอะไรกันดี มีแต่ของสดๆและก็น่ารับประทานทั้งนั้นเลย ค่ะ มีทั้งกุ้ง หอยปูปลาปลาหมึก แล้วก็ ปูม้า ทุกอย่างเป็นๆนะคะ ก็ได้แต่มองนะคะ ไม่กล้าที่จะซื้อมาก รู้สึกบาป จะซื้อเฉพาะตัวที่ ตายแล้ว ค่ะ เราก็จะเลือกซื้อที่เขาแกะแล้ว เพื่อความสะดวกสบาย และก็ไม่ต้องทำลายชีวิตด้วยนะคะ ค่ะ ช่วงนี้ก็เป็นชาวประมงที่ หาปลาหากุ้ง ทะเลทั้งหลายก็จอดอยู่ ก็เป็นความสวยงามริมชายหาด นะคะ แล้วก็ริมเขาตะเกียบนี่ก็จะมีหลายร้านเลยให้เราเลือก อยู่ที่เราจะเลือก มีที่ทำสำเร็จแล้วก็มีค่ะ ไม่ต้องไปปิ้งเลยค่ะ เขาปิ้งให้เสร็จเรียบร้อย กลิ่นเนี้ยหอมทะลุจอมาเลยนะคะ แล้วก็มีอาหารแห้งค่ะ อันนี้สำหรับซื้อเป็นของฝากติดไม้ติดมือ แล้วก็ในราคาที่ ไม่แพง เนื่องจากว่าเราซื้อจากแหล่ง ทำมาหากินแหล่งขายจริงๆนะคะ เราก็ได้ของติดไม้ติดมือมาฝาก สำหรับคนที่อยู่ทางบ้านนะคะ ค่ะและที่นี่เขาก็จะมีธนาคารปูม้านะคะที่เขาบ้านเขาตะเกียบ ก็เป็นการฝากธนาคารปูม้าและนำไปขาย ก็ได้แต่ไปยืนดูนะคะในรายละเอียดครูพี่ต๋อยก็ไม่ได้ทราบอะไรชัดเจนเนื่องจากว่าไม่มีคนบรรยายให้ฟัง ใครทราบก็บอกด้วยแล้วกันนะคะแต่ก็ดูว่าเป็นการจัดการที่ดีแล้วก็น่าสนใจค่ะ ปลาเค็มนี่น่าซื้อมากเลย ราคาก็ไม่แพงแต่ซื้อทั้งตัวคงทานไม่หมด ต้องซื้อแบ่งๆไปทานหรือซื้อไปแล้วไปแบ่งให้เพื่อนบ้านก็น่าจะดีนะคะ ค่ะแล้วก็หมด1วันสำหรับการเที่ยวหัวหินนะคะแล้วเราก็จะไปทานมื้อค่ำด้วยอาหารทะเลอร่อยๆที่เราซื้อมาค่ะ เพียง1วันแล้วก็สามารถเที่ยวได้หลายๆที่ ถ้าเพื่อนๆมีโอกาสนะคะได้เดินทางมาก็อย่าลืมมารับชม นะคะหัวหินถิ่นที่มีชื่อเสียงโด่งดังในการท่องเที่ยวของไทยค่ะขอบคุณที่รับชมคลิปนะคะและก็ขอบคุณที่ ติดตามช่องครูพี่ต๋อยค่ะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆค่ะสวัสดีค่ะ